สวัสดีครับ นี่คือรายการ QC Podcast นะครับ EP ที่ 10 ของเราแล้วนะ แป๊บเดียวนะ มาถึงตอนที่ 10 ของเราเนี่ย ก็จะมาขอพูดถึงเรื่องที่มันร้อนแรงนะ ในวงการตอนนี้แล้วเราก็จริงๆก็พูดไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่า ผมแค่คิดว่าเอามันกลับมาเล่าเพิ่มอีกนิดหน่อย นะครับ ต่อจาก Tag Talk ซึ่งนั่นก็คือเราจะมาพูดถึงแมตช์ชิงแชมป์โลกระหว่าง Hangman Adam Page นะครับ กับ CM Punk ใน Double or Nothing นะที่มันก็สุดท้ายก็เป็นดราม่านะที่มาทำลาย Locker Room นะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ตอนนี้บรรยากาศของ AEW เนี่ยมันฮีทมากๆนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง มวยปล้ำของจริง Wrestling is Real นะ หรือว่าไปติดตามกันใน Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะอัปเดตบ่อยกว่านะ สำหรับคนที่อยากอ่านแบบผมเขียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใน YouTube เนี่ยเราก็ จะมี เรื่องราวนะมาแชร์พูดให้ฟังกัน แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นมีอะไรน่าสนใจนะ หรือว่าผมอยากหยิบเรื่องไหนมาพูดนะครับ ก็ย้อนกลับไปเนี่ยใน Double or Nothing เนี่ยมันก็ เป็นเรื่องของ Hangman Adam Page นะ ที่ตอนนั้นยังครองแชมป์โลกอยู่ แล้วก็ ต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงอย่าง CM Punk ที่ เรียกว่าปั้นตัวเองมาตลอดเลย ผมยังมานั่งนึกไปว่า เอ้ย ก่อนหน้านี้แบบพยายามแบบเน้นว่าตัวเองจะเป็นแชมป์โลกให้ได้อะไรเงี้ย พยายามทำท่าคาดเข็มขัดอะที่เราแซวกันบ่อยๆว่า เอ้ย ต้องได้แล้วนะอะไรเงี้ย ซึ่งเดิมทีเนี่ยไอ้ผมก็ดันคิดว่าตามแผนเนี่ยของ AEW เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ที่จะให้ Hangman เนี่ยเสียแชมป์ ใน Double or Nothing เพราะว่ามันไม่ใช่แชมป์ทุกคนที่จะครองนานมากๆนะแบบเคนนี่โอเมก้าหรืออะไรอย่างงี้ แล้วก็ ผมจำได้ว่าเจโก้ก็เป็นแชมป์ไม่นานมากก็เป็นแค่แบบ Pay Per View เดียว ผ่านไป Pay Per View หนึ่งก่อนแล้วก็มาเสียใน Revolution อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้สั้นขนาดนั้น แต่ว่า พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ผมก็เริ่มคิดจริงจังแล้วล่ะว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะผมว่าความเดือดของ Hangman กับ Punk เนี่ยมัน เริ่มมีกลิ่นแปลกๆนะสำหรับผมคือตอน Hangman ออกมาพูดก่อน หลังจากที่ Punk เนี่ยออกมา ท้าแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะและ Hangman ก็ออกมาพูดเหมือนประมาณว่า ต่อให้เขาแบบถ้าให้พูดชม CM Punk มันพูดง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือพูดว่าอยากปล้ำแมตช์นี้เนี่ยพูดง่ายอยู่แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเขาจะไม่จับมือเขา อารมณ์ร้อนมาเลยอ่ะประมาณนั้นบอกแม้กระทั่งแฟน CM Punk ว่าพอจบแมตช์นี้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ไอ้เขาคนนั้นที่ใส่เสื้อ CM Punk เนี่ยมันจะต้องไปขอคืนเงินเพราะซื้อเสื้อตัวนี้ถ้าไม่ได้เผาเสื้อตัวนั้นทิ้งไปก่อนนะ ซึ่งมันก็ตลกมากนะเพราะว่าผมไปเห็นว่าแฟนเมืองนอกมีบางคนเผาเสื้อ CM Punk แล้วตอนนี้ซึ่งผมแบบโอ้ โห ฮีทจัดนะ เข้าเรื่องก็คือ Hangman นะดูจะแบบอารมณ์ร้อนแปลกๆมากๆซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็น character แหละ เพราะว่า Hangman ตอนนั้นเล่นบทเหยื่อเยอะมากแบบว่าโดนอดัมโคกระทืบโดนอาเชอร์กระทืบอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งโดนไบรอันสอนมวยอะไรซะเยอะมันดูแบบว่าเขาอาจจะอยากเปลี่ยนให้มันดูร้อนแรงกว่าเดิมแต่ว่า ไปๆมาก็คือหลังจากที่ Hangman บอกว่าจะทำลายพังเนี่ย จนตัดมาที่ทั้งสองมามองหน้ากันมานั่งมายืนคุยกันบนเวทีเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่า Hangman ก็พูดหลายๆอย่างที่ดูจะ จริงหรือว่า shoot นั่นแหละถ้าตามรายงานก็คือเขาบอกว่าที่ Hangman บอกว่าไม่ชอบพังบอกว่าพังนั้นมันไปแอบคุยกับพวกผู้บริหารลับหลังตอนกล้องไม่มาหรืออะไรอย่างนี้แล้วเขาจะ save AEW เพราะว่าตั้งแต่พังมาอยู่เนี่ยมันไม่ดีเลยหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นความจริงไปแล้วนะ ในตอนนี้นะครับจากสถานการณ์ที่เห็นนะส่วนพังเนี่ยพยายามย้ำว่ามันเป็นเรื่องธุรกิจ business มันก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ย ถ้าเอาสองคำพูดนี้มารวมกันนะเราจะรู้สึกว่าอ้าว Hangman มันอยู่กับ AEW ในความเป็น AEW มานานนะไอ้ครอบครัวเล็กๆหรือว่าเหมือนอารมณ์ indie festival ของพวกเขาที่ทำมาตั้งแต่ All In นั้น ส่วนพังนี่มาเป็นแบบเหมือนมาเป็นสาย ว่าเคยผ่านอะไรมาบ้างวงการมันเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนมันต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ย พอพูดคำว่ามัน business จริงๆมันไม่ใช่ personal เนี่ยมันก็ยังดูแบบ นะมันเริ่มดูแล้วว่าไอ้สองคนนี้ มันน่าจะไม่ลงรอยกันอย่างจริงจังนะ แล้วผมก็ชอบคอมเมนต์มากนะผมไปดูใน YouTube มาเนี่ยคอมเมนต์บอกพังว่าแบบ พังเนี่ยดันพูดว่าเอ้ยไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราเคารพนายนะ Hangman นะ แล้วจับมือกันหรืออะไรเงี้ยคือพอยตอนนั้นผมจำได้ว่ามันพูดเรื่องจับมือเยอะมาก โดยที่เราก็ไม่ทันรู้ตัวว่ามันเป็นชู้แต่นะพอไปไปมาๆก็เลย รู้สึกว่าอ้าวพังมึงโกหกดิมึงไม่ได้ respect อะไรเงี้ยเพราะว่า3 เดือนต่อมามันก็ไป ฝังนะ Hangman กลางเวทีแบบนั้น ก็สุดท้ายแมตช์นี้ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คือแมตช์เนี่ยต่อให้จะพยายามทำให้ดูว่า Hangman น่ะ ไม่โฟกัสใช่ไหมแบบพยายามจะเอาเข็มขัดมาตีหรือแบบจะทำตัวเป็น heel อะเหมือนจะสับสนหรืออะไรบางอย่างเนี่ย แล้วก็ให้ดูพังเป็นคนเก่งอะแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดก็เราก็จะเห็นว่า CM Punk อะทำบางจังหวะพลาดมาตลอดหรือว่าถ้าพูดถึงเรื่องความสดอะไรก็เทียบไม่ได้นะสำหรับผมเนี่ยแมตช์ของพังเจอกับอดัมเพจเนี่ยแย่กว่าเจอดาร์บี้หลายเท่ามากคือมันน่าผิดหวังผมใช้คำนี้มันคงไม่ถึงกันหลายเท่าหรอกแต่ว่ามันน่าผิดหวังนะสำหรับผมต่อให้ Wrestling Observer เนี่ยจะให้4ดาวครึ่งก็ตามนะครับ แล้วสุดท้ายนะก็เป็นพังนะเอาชนะแฮงแมนไปได้นะคว้าแชมป์ใหม่นะนี่คือเรื่องราวของแมตช์ชิงแชมป์นะแล้วก็อย่างที่เราไปคุยกันนั่นแหละเหมือนอย่างที่เราคุยกันในแท็กทอว่าแบบพอหลังจากนั้นแฮงแมนก็ดูว่างๆแปลกๆโล่ง อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมันปกติโดยเฉพาะ พูดกันตามตรงว่าสำหรับผมนะ Big Six แม่งไม่มีใครเคยว่างแบบนี้ เลยนะ ทุกคนมันต้องมีเรื่องรอ support ตลอดเวลานะ พังเนี่ยพอหมดเรื่องกับดาร์บี้ก็ยังไปตีกับทีมแทสอยู่สักพักซึ่งก็ตีอย่างเห็นนะว่ามี promo มีอะไรเงี้ย MJF เนี่ยช่วงว่างก็ยังไปมีเรื่องกับไบอันพิวแมนแบบว่างว่างประมาณหนึ่งแต่ก็ยังมีเนื้อเรื่องมี airtime ใน Dynamite ชัดเจนใช่ไหมเจโก้ไม่ต้องบอกอยู่แล้วนะครับไบอันไม่ต้องบอกถ้าไม่เจ็บก็โผล่ตลอด มอสลี่นี่คือ the แบกเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกคนที่ไม่เคยว่างอยู่แล้วนะเคนนี่โอเมก้าเนี่ยพอกลับมาปุ๊บก็มีเรื่องเลยเพราะฉะนั้นแฮงแมนนี่น่าจะเป็นคนแรกด้วยซ้ำนะที่เป็น Big Six แต่ว่าว่างเปล่าขนาดนี้นะต่อให้จะมีเรื่องใน Forbidden Door แต่ก็นั่นมันก็แป๊บเดียวครับเดือนเดียวมันก็เลยยิ่งเสริมนะเสริมให้หลายคนคิดได้ว่าแบบ ตกลงแล้วเรื่องราวไอ้ได้แชมป์ ของพังเนี่ยมันยังไงแน่นะมันเป็นไปอย่างที่แฮงแมนพูดหรือเปล่าว่า พังเนี่ยแอบไปคุยกับใครหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าเล่นการเมืองหลังฉากกับพูดอย่างนี้แล้วกันนะเรื่องของเรื่องเนี่ยคนก็ลืมไปแล้วแหละสำหรับผมว่าหลายคนก็คงลืมไปแล้วเพราะว่า AEW ช่วง2เดือนที่ผ่านมามันก็มีเรื่องน่าสนุกตื่นเต้นเยอะไปหมดอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมาโฟกัสอะไรที่ผ่านไปแล้วแล้วไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้น ก็ปรากฏว่าพอพังเนี่ยมาเปิดรายการ Dynamite ใช่ไหมแล้วก็ไปพูดนอกบทนะใส่แฮงแมนว่าแบบแฮงแมนท้าให้มาเจอตอนนี้เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่มาสินะมันขี้ขาดอะไรก็ว่ากันไปนะนี่แหละอย่าลืมมาขอโทษต่อหน้าสาธารณะด้วยนั่นผมพูดตรงว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นใน AEW นะโดยเฉพาะในการ shoot ที่ไม่ได้ตกลงกันมาก่อนคือเราอาจจะเห็น promo ใน AEW มัน real มากๆนะมันพูดกันหัวเล่นนู่นเล่นนี่ด่าพ่อล่อแม่ก็เห็นมาตลอดแต่ว่าอันนี้แม่งดันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตกลงกันมาก่อนนะเพราะสุดท้ายแล้วก็เราก็คงเห็นแล้วล่ะว่าพังอ่ะยังคง หัวร้อน กับเหตุการณ์ที่แฮงแมนพูดไว้ เมื่อหลายเดือนก่อนและ3เดือนนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขาหายเลยนะ ซึ่งมันก็น่าแปลกใจมากอะว่าแบบ ทำไมนะคนอย่างCM Punkที่อยู่ในวงการมานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ กับ เลือกจะทำแบบนี้อะ คือเลือกจะชูใส่ นักมวยปล้ำรุ่นน้องที่เขาก็ไม่มีทางสู้เอาพูดตรงๆเลยเพราะว่ามันนอกบทใช่ไหม แล้วแม้กระทั่งว่าคนอย่าง Hangman เนี่ยก็ดูเป็นคนที่ Locker Room ก็ชอบแล้วก็รู้ว่าไม่ได้เป็นคนหาเรื่องใครอยู่แล้วซึ่งก็นั่นแหละแม้ว่านะใช้คำนี้นะแม้ว่า Hangman จะเริ่มก่อนซึ่งก็ต้องย้ำจากเหมือนที่ทีวีมวยปล้ำได้บอกไว้นะครับแต่ไอการมา พูด ในเรื่องที่แม่งผ่านมานานแล้วด้วยนะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาตอบโต้ไม่ได้อะเพราะว่า Hangman พูดเนี่ยมันพูดต่อหน้าพังนะผมยังชอบ promo ไปย้อนฟังมาก่อนจะมาอัดเนี่ย ว่าแบบนี่พูดกันแบบ man to man นะพูดต่อหน้าเลยนะว่าไม่ชอบนะอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าอ้าว ก็เหมือน Hangman โดนเล่นนอกเกมนะชัดๆนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังคิดอยู่นะว่าแบบอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโค้ชคาบาน่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าพังเนี่ยกับคาบาน่ามันก็ไม่ถูกกันมานานแล้วนะตั้งแต่มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลกันก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้แล้วประเด็นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าโค้ชเนี่ยเกือบจะโดนไล่ออกไปจากสมาคมด้วยซ้ำถ้าหากว่าแบบไม่ได้เป็นที่รักของสมาคมขนาดนั้นแล้วสุดท้ายนะโทนี่ขานก็เลย เหมือนจำเป็นอาจจะต้องจ้างให้มาอยู่ใน ROH แทนโดยที่ใน ROH ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันยังไม่มีรายการของตัวเองแบบจริงจังด้วยซ้ำคาบาน่าก็เลยไม่โผล่มาอะไรอย่างนี้ คือข่าวมันก็มีเยอะมากครับว่าแบบจริงๆแล้วพังในหลังๆก็ไม่โอเคกับสมาคมรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ค่อยพอใจนะมีรายงานออกมาแถมยังเคยมีข่าวแบบประมาณว่าพังแบบอยากจะออกเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้ไม่ชอบนะไม่ชอบหรือแบบมีข่าวว่าเขาอาจจะตัดสินใจไม่มาปรากฏตัวมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย walk out กะ walk out เลยนั่นซึ่งมันก็นะ <laughs> มันก็น่าแปลกใจมากว่าแบบพังยาวอีกแล้วหรืออะไรเงี้ยกับเรื่องนี้นะครับแล้วแมตช์นี้เนี่ยที่เขาบอกว่าพังจะเจอกับม็อกซี่เนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างกระทันหันแล้วมันก็ยังต้องผมว่ายังต้องมานั่งลุ้นกันอยู่เลยนะว่าในสัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรอีกหรือเปล่าเนาะผมจะปล่อยเทปนี้นะวันอาทิตย์ก็ยังไม่รู้ว่าอีก3วันจากนั้นนะกว่าจะถึงเช้าวันพฤหัสเนี่ยหรือว่าวันพุธที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างนะแต่อีกเรื่องนึงอะที่ผมแบบขอแวะมาชมหน่อยนะก็คือผมชอบม็อกซ์ลีย์มากครับที่พูด ที่ออกมาตอบโต้CM Punk ซึ่งก็แน่นอนอะม็อกซ์ลีย์มันก็ผ่านสมาคม WWE มาเหมือนกันอะเส้นทางคล้ายๆกันอะปล้ำอินดี้มาก่อน ไปอยู่ WWE ไม่โอเคแล้วก็ออกมาแต่ว่า สุดท้ายแล้วม็อกซ์ลีย์ก็เล่นในเกมเสมอนะผมยังมองว่าแบบเขาเป็นคนที่น่าเคารพมากๆนะออกมาปกป้องแฮงแมนด้วยซ้ำนะแล้วก็นี่แหละคนนี้แหละผมยังมองว่าสุดท้ายแล้วนะผมยังคิดว่าม็อกซ์ลีย์เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะเพราะว่าเขาเป็น Heart and Soul ของ AEW เนี่ยไอ้คำพูดเหล่าเนี่ยผมชอบมากนะเพราะว่าม็อกซ์ลีย์เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ตั้งแต่ Day 1นะแต่ก็อยู่ตั้งแต่ต้นๆเลยแหละคือโผล่ใน Double or Nothing อ่ะโผล่ตั้งแต่วันที่นับหนึ่งอย่างเป็นทางการใน Pay Per View นะแล้วไอ้เรื่องเนี่ยเรื่องของพังเนี่ยมันกลับกลายเป็นจุดที่ทำให้ Locker Room มันพังอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกันแม้กระทั่งเดฟเมลเซอร์เนี่ยยังพูดแนะนำเลยนะวอนเนี่ยบอกตรงว่าวอนเป็นสื่อที่แบบผมว่าเขาพร้อมจะแนะนำทุกอย่างให้กับทุกสมาคมนะนี่พูดอย่างจริงจังเลยนะ WWE เนี่ยเดฟเนี่ยพูดเรื่องแบบวิธีแก้ไขเยอะมากในยุคที่วินส์แม็กแมนยังทำอยู่นะผมอยากให้เข้าใจเสียใหม่นะถ้าใครคิดว่าเดฟเมลเซอร์แม่งเป็นคนลำเอียงนะเดฟนะแม่งไม่เคยลำเอียงเลยสำหรับผมนะโดยเฉพาะในฝั่งอเมริกานะผมว่าเดฟแบบพูดอะไรหลายอย่างที่แม่งเป็นคำแนะนำที่ดีมากนะต่อสมาคมนั้นๆซึ่งใน AEW ก็พูดเหมือนกันนะว่าแบบโทนี่ขานควรจะจัดการเรื่องนี้โดยเด็ดขาดหรือรีบจัดการให้มันไวๆเลยถ้าไม่อยากให้สมาคมแม่งพังนะซึ่งหลายคนก็คงคิดแล้วล่ะว่าโอ้โหถ้ามันฮีขนาดนี้ตอนนี้มันก็มีแต่ชื่อเสียนะต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอย่างที่โทนี่ชาวนี่พูดครับซึ่งไปอ่านได้ในเรื่องมวยปล้ำนะครับใน story เขาก็บอกอยู่ว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นบ้างแล้วเริ่มมีการแก้ไขบ้างแล้วไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะก็พยายามคุยกันซึ่งนั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าตามแผนนะที่ Wrestling Observer ได้รายงานออกมานะครับก็คือเขายังไม่ได้คิดจะเปลี่ยนคู่เอกนะคู่เอกมันยังเป็น Moxley กับ Punk อยู่แต่ว่าไอ้ค่าย AEW เนี่ยมันก็ขยันปิดข่าวเก่งด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูนะครับเรื่องนี้แล้วก็ถ้ายังวุ่นวายแบบนี้นะผมคิดเองว่าเปลี่ยนแชมป์ก็ยังได้นะโดยเฉพาะเรื่องของถ้าพังไม่โอเคสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้ามีนักมวยปล้ำไม่โอเคนะก็ออกก็ได้หรือแบบหายไปก็ได้อันนี้พูดอย่างตามตรงนะผมยังจำได้ว่าพังเคยพูดประโยคนี้กับ MJF ด้วยซ้ำว่าถ้ามึงคิดว่าที่อื่นดีกว่างอไปเลยอะไรเงี้ยผมก็ยังมองว่าเรื่องนี้ก็เข้าตัวพังเหมือนกันก็คือถ้า CM Punk คิดว่ามันไม่โอเคก็ลองออกก็ได้หรืออะไรอย่างงี้ไม่โอเคก็ลองออกดู แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าการชูตแบบนี้มันไม่ได้ส่งผลดีต่อ CM Punk ด้วยซ้ำนะผมยังคุยกับรุ่นพี่คุยกับอะไรเพราะว่ามันเคยมีนักมวยปล้ำหลายคนน่ะที่สุดท้ายแล้วเลือกที่จะเล่นนอกเกมมากเกินไปไม่อยู่ในกรอบแล้วมันก็พังนะเราได้เห็นคนอย่างแบบออสตินแอรีหรืออะไรเงี้ยที่แบบ ไม่เอาอ่ะไม่ sell ให้คนอื่นหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายก็ออกนะคนที่มีปัญหากับ AEW เนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็นเบอร์เล็กซึ่งสุดท้ายมันจบด้วยการออกหมดนะ Lio Rush เนี่ยโดนไล่ออกหรือว่าหมดสัญญาแล้วก็ปล่อยตัวออกไปอะไรเงี้ยเอเวอริสโดนไล่ออกนะก็ประมาณนั้นหรือแม้กระทั่งไบรอันเคจที่สุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังไม่โดนดันเพราะว่าพูดอาจจะพูดไม่เข้าหูเท่าไหร่โทนี่ขานนะประมาณนั้นก็ไม่อยากไปเน้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะเพราะว่าผมไปฟังที่ Triple H พูดเนี่ยกลายเป็นว่า Triple H อาจจะพูดถูกในเคสนี้ว่าไอการเปลี่ยนแปลงที่ CM Punk พูดตั้งแต่ Pipe Bomb มันอาจจะไม่ได้จริงแท้ซะทั้งหมดเหมือนที่ทุกคนเข้าใจกันก็ได้อะไรเงี้ยเพราะการเปลี่ยนแปลงที่ CM Punk พูดนะจากปาก Triple H ก็คือต้องมีพังเป็น top ด้วยนั่นเป็น top star ด้วยนะไม่งั้นมันก็ไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่อยากจะไป trash talk ใส่ CM Punk มากนะครับแต่ก็นั่นแหละตอนนี้สถานการณ์มันเลยดูกลายเป็นว่าพังกำลังจะกลายเป็นคนที่ตัวเองเคยด่าเกือบทุกอย่างเลยแล้วคนที่กำลังด่าเนี่ยตอนเนี้ยกำลังเปลี่ยน WWE ให้ดีขึ้นด้วยนะอย่าง Triple H ก็คือโลกมันก็มาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับจากเหตุการณ์นี้นะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าแฟนๆก็คงจะต้องไปลุ้นแหละว่าวันพุธหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคลิปนี้ก็จะน่าไวมากนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็จะหยิบมาพูดรวมๆกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะอาจจะไม่ได้เรียบเรียงดีมากนะครับรอบนี้เพราะว่ามัน เรื่องเยอะนะนึกได้ก็พยายามจะบอกนะแต่ว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์อาจจะมีก็ได้นี่ใครจะเชื่อก็แล้วแต่นะเพราะมีรายงานมาเหมือนกันว่ามันอาจจะมีคนหนึ่งนะกลับมาสู่สมาคมแล้ว หลังจากที่หายไปนานนะถ้าเขากลับมาอันนี้ผมคิดว่านะสุดท้ายแล้วนะถ้า AEW ทำให้เขา happy ได้นี่แม่งเป็นเรื่องที่โคตรดีของสมาคมแต่ถ้าทำไม่ได้ก็เสร็จนะเพราะว่าตอนนี้คู่แข่งนี่แข็งโป๊กถ้ามีของดีอยู่กับตัวแล้วรักษาไม่ได้นี่ผมว่าก็ต้องยอมรับสภาพว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นถึงทีนะที่แบบ AEW เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างร้อนแรงในแบบที่วันนี้เป็นด้วยซ้ำนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับมวยปล้ำของจริง Wrestling is Real นะครับแล้วก็ไปรอลุ้นกันกลางสัปดาห์หน้าก็จะรู้แล้วแหละว่าเรื่องราวของเส้นแชมป์โลกจะเป็นยังไงนะครับรวมถึง All Out นะกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้าเท่านั้นนะครับหลัง Clash at the Castle 1 วันก็จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ